คำแล้วนกกาบินกลับรัง พี่ยังเกี่ยวเขาอยู่นาคนเดียว แฟนเอ๋ยจากไปทิ้งคราทิ้งเครียวหน้าเกี่ยวก็ยังไม่มีเอวบางโธ่เอ๋ยแล้วใครจะมาก่อฟาง พี่คอยร้องมาตั้งตาจ้องทางตะวันลับลงไปอย่างที่ยืนกลางจวนคนดี
ของพี่ไหมเนาะครับพ่อค้าเนาะครับเพิ่นเข้ามาหาเฮาโดยตรงแม่นบ่ครับ
พ่อค้านี่เนาะเว้ากันตามจริงก็เว้ามาแต่ใดมีแพะนี่ มีแพะ บ่พอขายบ่พอขายพ่อค้านี่นำบ้านก็มีลงมาแต่ภาคกลางก็มี
อืม อืม
ลงมาแต่ภาคกลางก็มีขอแต่ว่าโทรว่าคุณมีแพะไหมคุณมีของไหมถ้ามีเขาสิมาเลย
ครับสวัสดีท่านผู้ชมครับคลิปนี้ก็อยู่กับพี่ไหมคือเก่าครับจังหวัดมหาสารคามเนาะครับ DN Farm เฮานี่แหละครับข้อมูลนะครับคือข้อมูลจากฟาร์มนี่เนาะครับเนาะให้พี่น้องได้รับชมนะครับเด้อ เพื่อผู้สนใจว่า นอกจากสายพันธุ์แล้วนะครับขุนนี่เพิ่นเฮ็ดจังไดเนาะครับ ติดตามกับพี่ไหมเอาพี่ไหมคลิปนี้สวัสดีอีกครั้งหนึงครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะกะดีเอ็นฟาร์มแพะ ยินดีที่สิให้ข้อมูลทุกๆท่านนะคะ
ครับมื้อนี้เป็นเรื่องของขุนเนาะพี่เนาะ
ค่ะ
นะครับ สองทางสมมุติว่าผมจะขุนแพะขายเนาะครับเนาะ ผมสามารถซื้อจากข้างนอกหรือว่า เอาแพะตัวเองนี่ครับนำเข้ามาขุนเพื่อส่งตลาดได้บ่ครับผม
การขุนนี่มีสองทางคือจังว่าล่ะเนาะค่ะก็คือหนึ่งถ้าเฮามีแม่พันธุ์เนาะค่ะถ้าเฮามีแม่พันธุ์เฮาก็สามารถที่สิเอาแพะผู้จากฟาร์มของเฮานี่แยกขุนได้เนาะค่ะสองสำหรับท่านที่คิดว่าโอ้ยบ่อยากเลี้ยงแม่พันธุ์อยากได้แต่งตาแพะผู้เอามาขุนถ้าคิดจังซั่นเฮาก็ต้องไปซื้อค่ะไปซื้อแพะผู้จากข้างนอกคำว่าแพะผู้เนี่ยก็คือแพะรุ่นจากเขาสินับจาก15โลค่ะ15 โลซื้อเขามาแล้วไปซื้อเขามาจักเทียละ20
ครับ ครับ
30 40โต
ครับ
ครั้งละแล้วบัดทีนี้เฮาก็สิมีคอกคล้ายๆกับเขาเฮ็ดงัวขุนล่ะค่ะ
ครับ
คล้ายๆกับเฮาเฮ็ดงัวขุนพอ40 50โตแล้วบัดทีนี้เฮาก็มาขุนเอาตรงนั้นคำว่าขุน คุณก็ต้องมีอาหารให้
ครับ
ค่ะ
อืม
มีอาหารให้คำว่าอาหารมีหยังแน่หนึ่งสิ่งที่ดีที่สุดกับผักกระถินล่ะค่ะสำหรับบริบทบ้านนี่เนาะ
ครับ
สำหรับบริบทของฟาร์มจังของฉันเนี่ยก็มีผักกระถินก็ส่วนมากก็เอากระถินล่ะค่ะ
ครับ
ส่วนมากก็เอากระถินสองการขุนเนี่ยมันต้องมีอาหารข้นค่ะ
ครับ
เนี่ยแพะรุ่นนี้แหละค่ะเนี่ยแพะรุ่นนี้
อืมที่เห็นนะพี่เนาะ
แพะรุ่นนี้
ครับ
แต่มาแพะซุ่มนี่ก็คือเป็นแพะในฟาร์มค่ะ
อืม
เป็นแพะในฟาร์มที่ว่าเฮาจับยานมออกมา
ครับ
จับยานมออกมาแล้วเฮาใส่เวลาขุนน่ะจะประมาณ 3 เดือนค่ะ 3 เดือน
โอ้ครับ
ให้อาหารข้นให้อาหารข้นแล้วก็ให้ผักเกษตรเนี่ยแล้วก็ให้เขากินกินอยู่หมดมื้อนี่แหละค่ะ กินอยู่หมดมื้อ
ครับ
ประมาณนี้แหละค่ะ
จากยานมเนาะพี่เนาะ
ค่ะ
เฮาควรแยกชุดที่ขุนนะครับ แยกชุดที่ขุนนี่ออกจากแม่เพิ่นบ่ครับผม
แม่นค่ะแม่นคำว่าหย่านมก็คือ เฮาต้องแยกออกจากแม่เขาเพราะว่าบ่ให้เขาไปกินนมแม่เขาแล้ว ให้เขาตั้งหน้าตั้งตากินอาหาร กินอาหาร
อืม
ค่ะ อันนี้คือการขุนเพราะว่าถ้าตราบใดที่เขาอยู่นำแม่เขาเขากินนมเนี่ยแม่เขาก็สิผอมสิจ่อยลงเพราะฉะนั้นเฮาอยากเอาเขามาให้เขากินอาหารได้เต็มที่
อืม
เฉพาะแพะน้อยแพะเนี่ยแพะน้อยแพะหนุ่มเอามาใส่กันไว้ให้เขากินอาหารได้เต็มที่นั่นแหละคือการขุนนะคะแต่อยู่ที่ว่าคำว่าขุน
ครับ
เฮานี่เฮาอยากใส่ระยะเวลาเร็วเฮาก็ต้องหาอาหารมาให้มันกินดุๆ
อืม
แพะเนี่ยบ่ให้กินหลายดอกแต่ว่าให้กินต่อเนื่องกินไปเรื่อยๆ
ครับ
ต้มให้กินกินไปเรื่อยๆนี่น้ำหนักเขาสิขึ้นไวแล้วก็ให้กินอาหารข้นแน่
อืม
ก็ถือคำว่าแน่นี่ก็บ่ถึงกับว่าต้องไปตุ้มใส่ต้นทุนหลายก็ให้กินจัง20
ครับ
30ตัวก็ให้กินมื้อละประมาณจัก มื้อละเด้อค่ะ ประมาณจัก10 โลมื้อหนึ่งก็ให้กินสองคาบเช้าแลงค่ะ
ครับ ต่อไปเนาะพี่เนาะถ้ามีแพะ ขุนของพี่มันอยู่รอบละประมาณ20ตัวเนาะพี่เนาะ20ตัวค่าใช้จ่ายในการเลี้ยงดูเนาะพี่เนาะ เว้าพี่น้องเฮาฟังจักหน่อยหนะครับมันมีประมาณใดพี่ไหม
ถ้า20ตัวค่าใช้จ่ายในการเลี้ยงดูเอาคิดเป็นสำหรับต่อเดือนก็ได้เนาะ
ครับ
คิดเป็นสำหรับต่อเดือนเฮาได้ซื้อแค่เฉพาะอาหารข้นแล้วก็เฮามาเสริมอีกที่หนึ่งก็คือเป็นพวกเปลือกล้างหรือว่ากากมันหมัก นี่เป็นเขาเอิ้นว่ากากเปียกกากแป้งนะคะกากแป้งที่
ครับ
เพิ่นจากโรงแป้งมันที่จากโรงแป้งมันคือเฮาเอามาหมักหมักในบ่ได้ยุ่งยากหรอกค่ะคือเฮาใส่ถังใส่ถังแล้วก็เอาเกลือใส่
ครับ
เอาเกลือใส่เกลือใส่แล้วก็เหยียบเหยียบเหยียบลง อันนี้เนี่ยคือเว้าแล้วก็ว่าเอาไว้ให้เขาเสริมไปเสริม
ครับ
เสริมกินเสริมกินนี่
ครับผม
บ่เน่าง่ายค่ะเนี่ย อันนี้เอาไว้เป็นเดือนแล้วค่ะ
อืม
ขอแต่ว่าให้มีถังมีโอ่งจังสีใส่ค่ะ เนี่ยถือว่าบ่เน่าง่ายค่ะ
ครับ
กินออกจากเว้าแล้วคือของดองล่ะค่ะ คือของดอง
ครับ
แล้วก็เฮาเอาให้เขากิน ส่วนมากอยู่ฟาร์มนี่สิให้กินตอนแลง สิให้กินตอนแลงค่ะ เพราะว่า
ครับ
ตอนเช้านี่เฮาสิให้กินเล่มกินหญ้ากินผักกระถินแล้ว ตอนแลงเฮาสิให้กินตัวนี้ค่ะ กินตัวนี้
อืม
แพะขุนก็ได้ค่ะ แพะขุนก็ได้แพะแม่พันธุ์ก็กินได้ค่ะบ่เป็นหยัง
ครับ ครับผม นี่คือส่วนหนึ่งที่ทางฟาร์มเพิ่นใส่อยู่เนาะครับเนาะ
ค่ะ
ด้านหน้านี่คือหยังครับพี่ไม้ครับ
อันนี้เฟี้ยงค่ะเฟี้ยงเฟี้ยงเฟี้ยงนี่เอาไว้ให้หยังหนึ่งให้แกะสองให้แพะ สามให้งัวเพราะว่าหยังเพราะว่าจริง
อืม
ๆ แล้วพวกนี้เป็น สัตว์ที่ว่าเคี้ยวเอื้องเนาะสัตว์เคี้ยวเอื้อง
ครับ
มันจำเป็นต้องมีอาหารหยาบพวกนี้ จำเป็นต้องมีอาหารหยาบพวกนี้ไว้ทากินนั่นละไว้ทากินให้ว่าให้มันย่อยง่ายไป ให้มันย่อยง่าย ถ้าสิไปกินแต่หญ้าแต่หญ้าอ่อนหญ้าหยังมันสิย่อยยากมันสิอืด
ครับผม
กันท้องอืดพวกเฟี้ยงพวกหยังแกะก็กินได้กินเฮาเลี้ยงแกะเลี้ยงแพะเลี้ยงงัวใส่นำกันได้หมด
ครับผม
เพราะว่าเป็นสัตว์เคี้ยวเอื้องคือกันค่าใช้จ่ายต่อตัวน่าจะมื้อละ5 บาทละมั้ง ถ้าแยกออกมา
ครับ
แยกออกมาจากที่ว่าเดือนละ
ครับ ถ้าเดือนหนึ่งอยู่ประมาณใดพี่
ถ้าเดือนหนึ่ง20ตัวน่าจะอยู่น่าสิใส่อาหารน่าจะประมาณสองลูกนี่นะ
ครับ
สองลูกสองถุง
สองกระสอบเนาะครับเนาะ
แม่นแม่นแม่นสองกระสอบ
ครับ ของพี่ใส่มันเป็นสูตรใดพี่ไหม
บ่เรียกว่าเป็นสูตรใดห่วยมันก็บ่ได้จำแล้วสูตรใดบุอยู่พุ่น
ก็ <laughs> เป็นอาหารงัวหรืออาหารแพะโดยตรงครับ
อย่าเป็นอาหารงัวงัวขุนอาหารแพะโดยตรงแถวนี้บ่มีค่ะ เป็นอาหารวัวขุนใช้ด้วยกันได้
ครับ
จ้ะ
โปรตีนเพิ่นประมาณ
โปรตีนบ่แม่นสิรุ่นนี้บ่แม่นสิ16ติ
ครับ
เอาโปรตีน16
โปรตีน16เนาะครับเนาะสอบละเท่าไหร่ครับพี่ไหม
เดี๋ยวนี้อาหารรู้สึกว่าขึ้นนะสอบละ400 400ถึง410 บาท
ครับสองลูกต่อ
ต่อเดือน
ต่อเดือนนะครับ3 เดือน ถ้า3 เดือนอยู่ค่าใช้จ่ายเรื่องเอาเฉพาะอาหารอยู่ประมาณใดพี่
น่าจะประมาณ3,000กว่าบาท แต่ว่าถ้าเฮาขาย3 เดือนแพะ20ตัวน่าจะประมาณ40,000กว่าจะได้อยู่ ประมาณนี้
ครับ
3 เดือน
อ่ะพี่น้องกะบวกลบคูณหารกันเบิ่งนะครับเนาะลองศึกษาเบิ่งนะครับผมมันมีหลายแบบ ถ้าเป็นชุดลูกคอกเขาเองเนาะพี่เนาะมันมีดีจังใดครับ
ถ้าเป็นชุดลูกคอกเฮาเองคือคำว่าดีจังใดหนึ่งละการที่เฮาไปหาซื้อต้นทุนมันไม่ได้ใช้ เพราะว่ามันเป็นของเฮาเองเฮาสามารถที่จะไปแยกจากแม่มาขุนได้เลย
โอ้
แต่คำว่าแยกจากแม่มาขุนได้เลยนี่เฮาบ่ได้ซื้อเฮาบ่ได้ซื้อบ่ได้ซื้อบ่ได้หา แต่คุณต้องมีแม่พันธุ์แต่คุณต้องมีแม่พันธุ์เพราะว่าถ้าบ่มีแม่พันธุ์ก็บ่รู้สิเอาลูกมาจากไสล่ะเนาะก็
แม่นครับ
หาซื้อประมาณนี้ล่ะ
ครับ
สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับฟาร์มฉันนะมีแม่พันธุ์แล้วก็เอาลูกขุน จังเด้อบ่ได้ไปหาซื้อเพิ่น
ครับ
อยู่ประมาณนั้น
ครับ เป็นชุดลูกคอกเป็นชุดต้นน้ำเขาเองนะพี่เนาะ
แม่นแม่น
หนักที่3 เดือนของพี่ไหมนะครับเนาะแพะมันอยู่ประมาณใดครับ
น้ำหนักที่3 เดือน ถ้าสมมติว่าเฮาแยกจากแม่มันมาแยกจากแม่มันมาเฮาสิสั่งแพะตัวนี้น่าจะประมาณ15ถึง16 โล ถ้า3 เดือนนี่มันสิน่าจะได้ประมาณ25ถึง27โล25ถึง 27โลประมาณนี้
ครับ
แต่ว่าบอกเรียงว่าราคาก็ขึ้นอยู่กับช่วงขึ้นอยู่กับการตลาดมันไม่ได้ตายตัวว่าต้องราคาเท่านี้เท่านี้
อืม
จังอาทิเช่นช่วงก้อนหนาพุ่นก็ราคาฮอดถึง150 แต่ว่าช่วงเนี้ย
ครับ
ช่วงนี้ก็ถือว่าเริ่มขยับแล้วล่ะเริ่มขยับน่าจะ120 30ถึงแล้ว
ครับ
ช่วงนี้
รับแพะปลดเนาะพี่ไหมเนาะ พ่อค้าเพิ่นเข้ามานะครับความหมายของว่าแพะปลดนี่ครับมันมีประมาณใดครับพี่
ค่ะพี่น้องมือใหม่เนาะค่ะมือใหม่ของเขาอาจจะบ่เข้าใจเนาะค่ะเลี้ยงแพะนี่ถ้าเฮาเลี้ยงโตผู้นี่ใหญ่มาเอาสำหรับขันเว้าถึงจังตัวเนี่ยจังตัวนี้ขันใหญ่มาเนี่ย
ครับ
ขันใหญ่มานี่ถือว่าคำว่าผัดฟันผัดฟันหนึ่งคู่คำว่าผัดฟันคือฟันน้ำนมเขาล่วงฟันน้ำนมเขาล่วงแล้วฟันแท้เขาสิขึ้นมาหนึ่งคู่นี่แสดงว่าแพะตัวนั้นพ่อค้าเขาจะตีว่าเป็นแพะปลดแล้ว
ครับ อืม
บาดที่นี่คำว่าแพะปลดแทนที่เป็นแพะที่ว่าบ่ท่านผัดฟันนี่เขาจะให้เราสักโลละ120ถึง130แต่เขาจะให้เฮาประมาณโลละ60 70แล้วแต่เขา
ครับ
เพราะว่าเขาถือว่ามันผัดฟันแล้วเขาถือว่าเป็นแพะปลด
ครับ
ค่ะประมาณนี้ เพราะฉะนั้นพี่น้องเฮาอย่าสิเข้าใจเด้อค่ะว่าเลี้ยงแพะเลี้ยงใหญ่เท่าใดจังค่อยขายบ่แม่นดิค่ะ บ่แม่นก็คือต้องเบิ่งฟันเป็น
อืม ครับ
เบิ่งฟันเป็นแล้วก็ถ้าว่ามันฟันผัดฟันแล้วแทนที่เฮาสิได้120โลละ120เฮาสิมาได้โลละ70เด้อค่ะ
อืม
ต้องเข้าใจณตรงนี้นำ
ครับ
อันนี้คือเป็นสาระสำคัญเลยที่ พี่น้องเกษตรกรเฮาต้องเข้าใจคำว่าเลี้ยงแพะนี่ระหว่างแพะปลดกับแพะขุนมันเป็นยังไง
ครับ
ค่ะ
ถ้าสมมุติว่า ตัวมันอ้วนแต่ว่าบ่ทันผลัดฟันก็ยังราคาดีอยู่บ่ครับ
แม่นถ้าโตมันอ้วนคุณเลี้ยงไปเลยถึง40โลเขาก็ซื้อแต่ขอให้อย่าผัดฟัน เขาก็ซื้อลูกคุณโลละเต็มที่เขาบอกละ120ก็120เขาจะบ่หักราคานี่
อืม ครับ
จ้ะ
รวมทั้งว่าแพะ บาดเจ็บแพะขาหักขาหันนำบ่ครับ
ค่ะแม่นอันนั้นก็คือถือว่าเป็นแพะปลดเขาจะเรียกแพะปลดเลยหนึ่ง แม่พันธุ์คันเป็นนมใหญ่นมหยังเขาก็เอิ้นว่าแพะปลดคือกัน
อืม
โตผู้จังเสีย
ครับ
สมมุติเนาะคันเป็นโตผู้จังเสียเขาเลิกทำเลิกเป็นใส่เป็นพอพันธุ์แล้วเขาก็เอิ้นว่าเป็นแพะปลด
อืม
แม่นเจ้าสิซื้อมาโตละ 20,000 30,000 เขาก็สั่งโลคือเก่า
ครับ
จ้าประมาณนั้นล่ะอีหลีนี่ผู้คนอีหลีนี่เขาเจ้าสิฉีดยาคุมคำว่าฉีดยาคุมพอฉีดแล้วมันสิบ่ไล่กันมันสิบ่ไล่กันมันสิอยู่เงียบไผเงียบมันแล้วมันสิตั้งหน้าตั้งตากินทำให้มันอ้วน
อืม ครับ
ประมาณนั้น
ขุนขึ้นเร็วเนาะพี่เนาะ
ขุนขึ้นเร็วขุนขึ้นเร็ว
ครับ พี่ไหมเนาะครับพ่อค้าเนาะครับเพิ่นเข้ามาหาเฮาโดยตรงแม่นบ่ครับ
พ่อค้านี่เนาะเว้ากันตามจริงก็เว้ามาแต่ใดมีแพะนี่ มีแพะ บ่พอขาย บ่พอขาย พ่อค้านี่นำบ้านก็มี ลงมาแต่ภาคกลางก็มี ลงมาแต่ภาคกลางก็มี ขอแต่ว่าโทรว่า คุณมีแพะไหม คุณมีของไหม ถ้ามีเขาสิมาเลย
ครับ
จ้ะ เขาสิลงมาเลย เท่านั้นเท่านี้ก็เว้ากัน ราคาแล้วแต่ช่วงราคา
ครับ
เรียกว่าการเลี้ยงแพะเนาะ ขอให้ตั้งใจ บ่ว่าแพะแม่พันธุ์ บ่ว่าแพะขุน ถ้าคุณตั้งใจแล้ว มันก็สิไปได้แล้วก็ หนึ่ง อาหาร ถ้าบ่อยากไปตัดผักกระถิน ปลูกหญ้าเลยค่ะ ปลูกหญ้า ถ้าปลูกหญ้าได้นี่สำบายเลย เลี้ยงว่าเลี้ยงการตลาดนี่บ่ต้องไปคำนึงถึงตรงนั้น ขอให้มีของ
ครับ
ขอให้มีของ ขอให้มีแพะนี่ มาโทรมาหาฉันก็ได้ค่ะ โทรมาหาฉัน เพราะว่าฉันก็รับซื้อคือกัน
ครับ
รับซื้อคือกัน ให้ว่าโทรมาหากัน บอกว่ามีแพะเท่านั้นเท่านี้ มีแกะเท่านั้นเท่านี้ ฉันก็ไปให้
หวังว่าข้อมูลจากพี่ไหมจะเป็นประโยชน์ให้ผู้สนใจโดยเฉพาะมือใหม่เนาะครับเนาะ นำไปศึกษาล่ะครับ มื้อนี้รบกวนเพิ่นมานานพอสมควรเนาะครับเนาะ ก็สิพี่ไหมติดช่องทางล่ะครับ เพื่อเพิ่นสนใจสอบถามรายละเอียดต่างๆ เนาะพี่เนาะ ให้พี่ไหมติดช่องทางไว้นะครับผม
ค่ะ ก็ถ้าผู้ใดเลี้ยงแพะเนาะค่ะเนาะ เลี้ยงแพะถ้าบ่มีหม่องขาย หรือว่าอยากได้สายพันธุ์ที่ว่าเป็นแม่พันธุ์ไปเลี้ยงมือใหม่ ก็มาได้ค่ะ มาได้อยู่ที่ DN ฟาร์มแพะ อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคามค่ะ เบอร์โทรศัพท์ 0837172254 ค่ะ
ครับ มื้อนี้ผมกับพี่ไหมนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปเนาะครับเนาะ หวังว่าสิเป็นแนวทางดีๆ ครับ มีโอกาสจะกลับมาเยี่ยมชมใหม่อีกครั้งเนาะครับเนาะ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม
ค่ะ